ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ามีคนมาลงทุนกับบริษัทคุณสัก 200 ล้าน คุณคิดว่าคุณจะไปทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลย คุณจะสามารถไปจ้างพนักงานที่มีคุณภาพของดีราคาถูกไม่มีบนโลกใบนี้ คนเก่งราคาถูกก็ไม่มีบนโลกใบนี้ ถ้าคุณอยากจะขยายอยาก scale up บริษัทของคุณสำคัญมากคุณต้องมีพนักงานที่คุณภาพ 2. คุณสามารถไปพัฒนา product ผลิต product ที่ดีมีคุณภาพได้ สามารถเอาเงินไปทำงานการตลาดได้ ขยายสาขาให้เติบโตรวดเร็วขึ้น หรืออาจจะขยายสาขาไปถึงต่างประเทศ วางเรื่องระบบบัญชี ระบบการเงินที่สามารถเข้าระดมทุนต่อในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ sustainable หรือความยั่งยืน ผมว่ามันเป็นความฝันของทุกคนนะทำธุรกิจแล้วสิ่งที่อยากได้คือ คุณไม่อยากเหนื่อยจนแก่ คุณอยากจะให้ระบบทำงาน แล้วมีเงินเข้ามาได้ ถ้าคุณมีเงินทุนอ่ะคุณจะโตแบบไหนก็ได้ อยากพูดถึงผลลัพธ์ของ DIPO 1 กับ 2 นิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยอยากจะได้สัก 5 ล้าน ได้คุยกันถึงจุดที่ต้องใช้เงินจริง ๆ SME บางคนไม่มี goal ที่ชัดเจน ไม่มีเป้าหมายธุรกิจที่ชัดเจน แต่ไม่รู้ตัวนะ แต่หลังจากที่ได้มาเรียน DIPO เนี่ยสิ่งที่มองเห็นหรือกลยุทธ์ในการมองภาพเปลี่ยนไป บางคนอาจจะ 5 ล้าน แต่ปัจจุบันก็ขยายไปถึง 50 ล้าน100 ล้าน เพราะนั้นเนี่ยภาพสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราระดมทุนแล้วเนี่ยแล้วมันไม่สามารถเอามาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง หรือทำให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จได้การระดมทุนครั้งต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลังจากที่คุณเรียนจบผ่านคลาส DIPO สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้โน้ตฮาวได้ framework ของการทำธุรกิจที่แข็งแรงและยั่งยืน และสามารถระดมทุนกับนักลงทุนได้ เพื่อนๆนักลงทุนของผมได้พูดคุยกับผมแล้วสนใจมากๆ ในการลงทุนในหุ้นของบริษัทนอกตลาดทุน หรือลงทุนใน SME และพร้อมจะเติบโตไปกับคุณ ตอนนี้รอคุณอยู่ใน DIPO แล้วพบกันครับ